สวัสดีค่ะ วันนี้มาทานข้าวก็เลยมาเที่ยวสกายทรีโตเกียวสกายทรีนะคะ โตเกียวสกายทรีสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มสร้างปี 2551 วันที่ 14 กรกฎาคมหรือไงเนี่ยนะคะ โดยวิศวกรชาวญี่ปุ่นนะคะ มีความสูงประมาณ 640 เมตรหรือยังไงเนี่ยค่ะ จำผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ใช้เวลาสร้าง หลายปีอยู่นะคะ เปิดใช้บริการ เมื่อปี 2555 เดือนพฤษภาค่ะ ตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแรงมาก ตอนนั้นปี 2000 2010 11 มันตรงกับอะไรนะ ก็ เขาก็จะปิดให้บริการอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าช่วงนั้นแผ่นดินมันไหวแรงมาก เป็นหอคอยนะคะ สูงที่สุดในโตเกียวหรืออาจจะสูงที่สุดในโลกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ อันนี้ไม่รับประกันเผื่อมีที่อื่นสูงกว่า ให้ วันนี้มาสวยมากเลยค่ะ มากินเนื้อย่างก็เลยมา